กดค้างที่กล้องวงจรปิด มันก็จะเข้าแอป Mi Home แล้วก็มาดูได้แบบนี้เลยนะครับ นี่ ดู ทีนี้เราก็จะมี Home Assistant แล้วนะครับ ผมลองกดปิดไฟ เนี่ยมันก็จะปิดไฟแล้วนะครับ ลองกด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More เดี๋ยววันนี้เราจะมาสั่งงาน แล้วก็ใช้ smart home แบบใครที่ใช้ Android แล้วก็เอ้ย อันนี้ iPhone แล้วก็ Android นะครับผมสั่งงานแบบง่ายๆ แล้วก็สั่งงานแบบรวดเร็วที่สุดเนี่ยมันทำยังไงกันได้บ้างนะครับ แล้วก็ default เวลาสั่งงานง่ายที่สุดใช่ไหมของทั้ง 2 รุ่นเนี่ยก็คือเข้าไปในแอปของแต่ละอันนะไม่ว่าจะเป็น MG Life Mi Home หรือว่า eWeLink Smart Life ต่างๆ แล้วก็ไปกดเปิดปิดอุปกรณ์หรือว่าสั่งงานของแต่ละอันเนาะ นอกจากจะมีพวกปุ่มกดตามบ้านต่างๆ แล้วเนี่ยเรายังสามารถสั่งผ่านมือถือแบบรวดเร็วยังไงได้อีก มาดูกันหน่อยดีกว่า อย่างแรกเลยเนี่ย Android ง่ายๆสุดเลย ก็เหมือนกับ iPhone นะ ก็คือการกดปุ่ม Home ค้างเอาไว้แบบนี้ มันก็จะเรียก Google Assistant นั่นเองนะครับผม แล้วเขาก็จะสามารถให้เราสั่งอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็สั่งบ้านอัตโนมัติเนี่ยได้เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันก็พิมพ์ไปไม่หยุดเลยนะคำสั่งที่เราได้ทำการพูดอยู่ เช่นกันนะครับผมเหมือนกับของ iPhone อันนี้ก็ทำการกดปุ่ม Home ค้างเอาไว้ เนี่ยเขาก็จะทำการเรียก Siri ให้อัตโนมัตินะฮะ
I don't see a blank in your contacts. Who would you like to call?
เรียบร้อย นี่เขาก็จะทำการเรียก Siri เราก็สามารถสั่งงานอุปกรณ์ต่างๆ ผ่านช่องทางนี้ได้นะครับ อันนี้อย่างแรก แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะใช้เสียง หรือว่าเราอยู่กันหลายคนใช้เสียงอาจจะติดติดขัดขัดๆไม่สะดวกใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูวิธีกันแบบง่ายๆกันเลยดีกว่า มาเริ่มต้นที่ Android กันต่อ ก็คืออย่างแรกเลยนะครับผมอัดหน้าจอก่อนอย่างแรก ก็มาที่การตั้งค่านั่นเองนะครับผมนี่ เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ อันนี้ผมใช้เป็นตัวนี้จะเป็น Poco X3 NFC นะ ไม่รู้ว่าตัวอื่นๆที่ไม่ใช่เสี่ยวมี่เนี่ยมันจะทำได้หรือเปล่า อ่ะลองมาดูกันหน่อยดีกว่า แล้วก็มาตรงการแจ้งเตือนและศูนย์ควบคุมนะครับผมกดเข้าไปอ้าวเดี๋ยวผิดอันอันนี้หน้าจอหลัก อ่ะกดมาใหม่ชึบนี่ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับผมตรงคำว่าศูนย์ควบคุมตรงนี้ เราก็จะเจอกับคำว่า Smart Home นะครับ นี่เป็นไง กดเข้าไป มันจะมีคำว่า Home Mi Home ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีแอปอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Smart Thing หรือว่าต่างๆ นานาเนี่ย เราก็จะสามารถเลือกได้เลยนะครับ Home ของผมเนี่ยที่เลือกมันก็จะเป็นตัว Google Assistant นั่นเอง แล้วก็ด้านล่างนะครับผมรายการที่แสดงบนหน้าจอล็อกหลังจากปัดลง ตรงนี้ชึบกดเข้ามาแล้วก็ให้เรากดตรง Smart Home ด้วยนะครับนี่สองอย่างนะที่ต้องทำเวลาเราสั่ง Smart Home เนี่ยมันจะรวดเร็วมากๆ คือแบบไม่ต้องเข้าไปในแอปเลยนะครับผมแล้วก็ทีนี้เราก็เลื่อนลงมานะครับ ด้านขวาบนเนี่ยปุ๊บเลื่อนลงมาแล้วด้านล่างมันจะเขียนว่าอุปกรณ์ smart ใช่ไหมนี่เปิดปิดได้เลยนะครับผมเพียงแค่กดทีเดียวเนี่ยอ่ะลองดูไฟห้องนอน 100%นี่กดปิดอ่ะก็เรียบร้อยเลยนะครับ ก็ใช้งานง่าย ๆ แบบนี้เนาะเนี่ยไม่ต้องเข้าไปในแอปนะครับผมเหมือนกับว่าเราเลื่อนแถบลงมาจะอ่านแจ้งเตือนเนี่ยเราก็สามารถสั่งงาน smart home หรือว่าเปิดปิดอุปกรณ์ได้แบบนี้เลยนะครับผมนี่แล้วก็พวกเนี้ยที่เพื่อนๆเห็นนะที่มันอยู่หน้า home เอ้ยมันอัดหน้าจออยู่หรือเปล่าโอเคอัดอยู่หน้าจอผมอาจจะวูบวาบนิดนึงนะครับเราสามารถปรับแต่งได้คือแบบอยากจะให้ตัวไฟที่เราใช้บ่อยๆ หรือแอร์หรือพัดลมที่เราแบบเลื่อนลงมาก็กดตลอดไม่ต้องถ่ายเยอะอะไรเงี้ยก็มาด้านขวาบนตรงนี้นะครับตรงคำว่าอุปกรณ์ smart home นี่ แล้วก็สามารถเลื่อนขึ้นลงหรือว่าอุปกรณ์ที่เราใช้ไม่ใช้เนี่ยก็มาเลือกจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ด้านล่างเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่พบ คือผมมีอุปกรณ์เยอะมากเลยนะใน Google Home แต่ว่าผมไม่ได้ใช้หมดใช่ไหมเราก็ใช้แค่ด้านบนเนี่ยเห็นไหมเราก็สามารถมากดแบบนี้รวดเร็วได้เลยนะครับอ่ะลองให้ดูกันหน่อยดีกว่า น่าจะมีนี่เครื่องฟอกอากาศตรงนี้น่าจะได้ยินเสียงกดปิด อันนี้ก็ปิดเครื่องฟอกอากาศของเสี่ยวมี่ไปแล้วนะ แต่พวกเนี้ยมันจะเป็นอุปกรณ์อะไรก็ได้ที่มันรองรับตัว Google Home ใช่ไหมมันก็เลยมาหน้านี้อัตโนมัติเลยนะครับ ใช้งานง่ายๆแบบนี้เลย หรือตรงนี้กลับมาหน่อย พอดีเรามี Android 2 เครื่องนะเดี๋ยวเรามาให้ดูอีกแอปหนึ่งกันหน่อยดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นตัว Mi Home อันนี้เราก็สลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนแรกเนี่ยที่มันมีให้โชว์ใช่ไหม เราเลือกมา Mi Home เนี่ย อันนี้คือดีมากเลยนะ มันมีสัญลักษณ์อุปกรณ์แล้วเราก็รู้เลยอะ่ะ เพราะว่ามันเป็นเสี่ยวมี่ใช่ไหมมันก็ต้อง compatible กันเนี่ยแหละ แล้วเราก็สามารถมากดเปิดปิดหรือมาใช้งานง่าย ๆ แบบนี้ได้เลยนะครับ นี่ปิดพัดลมห้องนั่งเล่นไปซะ อ่ะเครื่องฟอกอากาศ นี่ได้ยินน่าจะได้ยินเสียงอยู่นะ หรือเราจะดูกล้องวงจรปิดก็ทำได้ง่ายๆนะครับผมกดค้างที่กล้องวงจรปิด มันก็จะเข้าแอป Mi Home แล้วก็มาดูได้แบบนี้เลยนะครับ นี่ดูรวดเร็วนะครับผมเป็นไงใช้งานง่ายมากๆ เดี๋ยวนี้smart home เนี่ยมันแทรกซึมไปหมดแล้วอ่ะแล้วก็ต่อมานะครับผมมาดูที่การตั้งค่าตรงนี้ ที่เรากดมานะครับตะกี้เลยเนาะก็จะเป็นการแจ้งเตือนและศูนย์ควบคุมตรงนี้เห็นไหมเรามาเลือกเป็น Mi Home นะครับ อันเนี้ยมันมีSmartThings เราก็สามารถเลือกได้ถ้าเกิดว่าใครมีนะ Home Assistant ผมก็คิดว่ามีนะ แต่เราต้องโหลดแอปก่อน อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันโหลดแอป Home Assistant ติดตั้งเดี๋ยวมาดูกันหน่อยดีกว่าว่ามีหรือเปล่านะ โอ้เร็วมาก เร็วจัดเลย โอเค เรียบร้อยแล้ว ลองมาดูกันหน่อยดีกว่าว่าจะมีหรือเปล่านะ แล้วศูนย์แจ้งเตือนปุ๊บมี Home เอ้ยมีด้วยอ่ะทีนี้เราก็จะมี Home Assistant แล้วนะครับ สมมติว่าเราใช้ใช่ไหม เดี๋ยวผมขอล็อกอินเข้าไปก่อน โอเค อ่ะผมเข้ามาใน Home Assistant เรียบร้อยแล้ว <laughs> มืดเลยจังหวะนี้ เดี๋ยวผมขอมาเปลี่ยนหน่อยจาก Mi Home เนี่ย ก็ไปเป็น Home Assistant นะ ลองเลื่อนลงมา แล้วก็โอเค นี่ไง ก็จะได้อุปกรณ์ที่มันอยู่ใน Home Assistant แล้วเราก็สามารถมาเลื่อนหรือว่าจัดลำดับความสำคัญได้เลยนะครับ ทีนี้ก็สามารถแค่เลื่อนลงมาเนี่ยเหมือนจะอ่านข้อความไถฟีดหรือว่าเปิด Wi-Fi เปิดบลูทูธอะไรเนี่ยเราก็ควบคุมอุปกรณ์ Smart Home ง่ายๆ ได้แบบนี้เลยนะครับ ทีนี้มาดูทางของ iPhone กันบ้างดีกว่า iOS ใช่ไหมเริ่มกันเลยดีกว่า ก็ด้านขวาบนนะครับ เหมือนกับ Android ก็ปุ๊บไถลงมานะครับ เราก็จะเห็นว่า My Home แล้วก็อุปกรณ์ Smart Home ประมาณสัก 2 บรรทัดนะ เราก็สามารถมากดเปิดปิด แล้วก็มาปรับค่าต่างๆ จากตรงนี้ได้เลยนะครับผม หรือว่าใครมีอุปกรณ์เยอะกว่านี้ก็กดเข้าไปตรง My Home นี่ แล้วเราก็จะมาสามารถใช้งานได้นะครับ ตอนนี้มันออฟไลน์กันหมดเลย เราถอดปลั๊กไปเรียบร้อยแล้ว หรือจะมาเปลี่ยนบ้านหรือว่าเลือกห้องตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มากดเปิดปิดอุปกรณ์หรือว่ามาสั่งงานได้นะ แล้วสำหรับใครที่มีอุปกรณ์เยอะกว่านี้ หรือว่าแบบมีหลายแอป แต่ไม่อยากจะกดเข้าไปในแอป แล้วก็อยากจะสั่งงานเลยแบบอยู่หน้าแรกใช่ไหมเราก็สามารถใช้เจ้าตัว Shortcut ได้เลยนะครับ Shortcut เขาเนี่ย powerful มีประสิทธิภาพมากๆสำหรับ iOS นะตรงนี้จะเป็นแอปนี้เลยนะครับ นี่ เราก็จะมี Smart Life มีทั้ง Mi Home แล้วก็จะมี Yeelight นะครับผม แล้วไอ้พวกเนี้ยการสร้างขึ้นมาเดี๋ยวผมโชว์ให้อีกทีหนึ่งนะอ่ะมาดูกันหน่อยดีกว่า ถ้าเกิดว่าเราใช้แอป Shortcut เนี่ย แล้วด้านซ้ายปุ๊บปัดขึ้นมาเราก็จะมี widget ใช่ไหมตรงเนี้ยเราสามารถสั่งงานหรือว่ากดได้เลยนะครับอ่ะอย่างเช่น ตรงนี้จะเป็น bedroom ผมลองกดปิดไฟเนี่ยมันก็จะปิดไฟแล้วนะครับ ลองกดเปิดนี่มันโชว์ขึ้นมาด้วยว่า turn off สำเร็จแล้ว แล้วก็กดเปิดไฟปุ๊บ มันก็จะเปิดไฟโอเคได้อยู่ประมาณนี้เลยนะครับผมก็คืออยู่หน้าแรกอะ่ะเราก็ปัดไปทางซ้ายก็จะสามารถมาควบคุมเปิดปิดอุปกรณ์ได้แล้ว ก็เร็วกว่าการที่เข้าแอป แล้วก็ไปกดอีก 2-3 step เนาะแล้วพวกนี้มันอยู่ตรงไหนก็ตะกี้เราใช้ Yeelight เดี๋ยวลองสาธิตให้ดูกันหน่อย ก็กดแอป Yeelight ขึ้นมาเข้า bedroom ตะกี้แล้วก็ด้านขวาบนนะครับผมตรงตั้งค่าตรงนี้ แล้วก็นี่เพิ่มทางลัดไปยัง Siri เนี่ยอันนี้ของผมเพิ่มไปแล้วนะ มันก็เลยติ๊กเครื่องหมายถูก ถ้ายังไม่เพิ่มเนี่ย เดี๋ยวผมไปดูตรงอื่นกันหน่อย ชุบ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 ถ้าเกิดว่ายังไม่เพิ่มมันก็จะขึ้นเป็นหน้าจอหรือว่าสัญลักษณ์แบบนี้นะ แล้วตรงนี้เราก็สามารถใช้คำสั่งเสียงเนี่ยว่าหวัดดี Siri หรือว่า Hey Siri แล้วจะให้มันทำอะไรนะ น่าจะไม่ปลุกของเพื่อนๆใช่ไหมอ่ะโอเค ได้อยู่ แล้วก็กด done กดเสร็จสิ้นแค่นี้เองนะครับ ตัว shortcut ของเราเนี่ยก็จะไปอยู่หน้าตรงนี้และ Siri Shortcut นี่มาอันแรกเลยนะครับ เราก็สามารถกดเนี่ยปุ่ม shortcut ตรงนี้ได้เลย หรือว่าจะใช้คำสั่งเสียงก็ได้ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ห้องนอนเดี๋ยวขอลองเป็นของห้องนอนแล้วกัน Turn off bedroom light นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ง่ายๆ โอเค แล้วก็กดเปิดจากตัวแอปก็ได้เหมือนกัน เหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยวผมขอลบอันนี้ไปก่อน ไม่ได้ใช้นะ ลบปุ๊บ ปิดลบคำสั่งหนึ่งอัน เสร็จเรียบร้อย ก็เหมือนกันนะครับของแอป Smart Life ของแอป Mi Home เนี่ยก็สามารถทำแบบนี้ได้ เดี๋ยวผมขอเข้า Mi Home ก่อน นี่ชึบ แล้วก็ตรงระบบอัตโนมัติตรงนี้นะครับเนี่ยด้านขวาบนน่ะมันจะเขียนว่าเพิ่มไปยัง Siri นะครับผมตรงนี้ตัวแอป Smart Life ก็เหมือนกันนะครับ ก็กดเข้ามาชึบแล้วก็อัจฉริยะตรงกลางล่างนะครับผมแล้วก็ Tap to Run ด้านขวาบนตรงนี้เนี่ยด้านล่างขวามันจะเขียนว่า add to Siri อยู่ใช่ไหมตรงนี้ ก็สามารถทำเหมือนในแอป Yeelight ที่ผมได้ทำไปขั้นตอนก็เหมือนกันเนาะแล้วไอ้พวกเนี้ยมันขึ้นมาได้ยังไงทั้ง 2 แอปเลยนะ เดี๋ยวผมอ่ะโชว์ของ Mi Home ให้ดูแล้วกัน ก็กดด้านขวาบนบวกนะครับผมนี่หลังจากเราเข้ามาตรงระบบอัจฉริยะเอ้ยระบบอัตโนมัติ5โอเค แล้วก็ขวาบนบวกดำเนินการให้เสร็จด้วยตนเองหรือว่า completely manual อะไรเนี่ยแหละ แล้วเราก็เลือกอุปกรณ์นะครับผม อันนี้ก็จะเหมือนกับว่าเราสร้างแบบอัตโนมัติโดยการกดด้วยมือ แต่ว่าเราจะใช้เป็น Siri Shortcut ใช่ไหมมันก็เลยจะขึ้นมาหน้านี้นะครับอย่างเช่นเป็นเครื่องฟอกอากาศนี่ แล้วก็เปลี่ยนเป็นโหมดอัตโนมัติโอเค แล้วก็กดบันทึก กดตกลงชึบหลังจากเราได้ completely manual มาแล้วเนี่ย ตรงนี้เราก็จะสามารถเนี่ยเพิ่มไปยัง Siri ได้นะครับ โหมดเนี้ยคือเราจะต้องมากดเรียกใช้เห็นไหมเรียบร้อยแล้ว มันก็เปลี่ยนเป็นโหมดอัตโนมัตินะ กดอีกทีนึง นี่ น่าจะไม่ได้ยินเพราะมันอยู่ในโหมดอัตโนมัติอยู่แล้ว โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม แล้วเราก็สามารถกดเนี่ยเพิ่มไปยัง Siri ได้ตรงนี้ เราเพิ่มไปแค่อันเดียวใช่ไหมตรงเปิดปิดพัดลมห้องนั่งเล่น ตัว Google Home ก็ทำได้นะ ถ้าเกิดว่าใครใช้ตัว Apple เนี่ยสามารถสั่งด้วยเสียงได้แล้วตอนนี้ ก็สามารถใช้เป็นตัวแอปตรงนี้แล้วก็ Assistant นะครับผมแล้วก็กดขึ้นมาสามารถสั่งคำสั่งเสียงได้เหมือนกันนะครับ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ การสั่งงานแบบไม่ต้องเข้าแอป แล้วก็ใช้ง่ายๆเลย ไม่ว่าจะเป็นของทาง Xiaomi หรือว่า Android นั่นเองนะครับ ก็ง่ายๆแค่ปัดลงมาเนาะของทาง iOS ก็ง่ายๆเหมือนกันแค่ปัดไปทางซ้ายหรือว่าปัดลงมาก็สามารถสั่งงานได้เลย นอกจากจะสั่งงานด้วยเสียงนะ และถ้าเกิดว่าใครมีทริคดีๆ หรือว่าสั่งงานได้เร็วกว่านี้อีก ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับผมพูดถึงสั่งเร็วๆ ตัวนี้ก็มี NFC ด้วยนะ แต่เราลองใช้แล้วมันต้องเล็งอ่ะต้องเล็งจริงๆ ไม่งั้นต้องหา NFC แบบว่าแถบแม่เหล็กหนักๆเลยอ่ะเพราะ NFC มันบางมากๆแล้ว มันเล็งกว่าจะโดนอ่ะมันก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับผมโอเค และตะกี้ถ้าเกิดว่าใครมีทริคหรือว่าสามารถสั่งได้เร็วกว่านี้อีก ก็สามารถพิมพ์แชร์มาได้เลยนะครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและถ้าเกิดไม่อยากพลาดทริคดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้ด้วยนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย